สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ์ด collab Ultraman นั่นเองนะครับว่าการ collab ครั้งนี้เนี่ยมีการ์ดอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมแล้ว ในมุมมองผมเนี่ยคิดเห็นยังไงกับการ์ดบ้างนั่นเองนะครับรวมถึงวิธีการได้รับการ์ดของ การ collab ครั้งนี้ละกันนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับเกม อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็เกมอื่นๆในอนาคตด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าการ์ดของตัว Ultraman เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีคนถามเข้ามาว่าเฮ้ย Ultraman มาเมื่อไหร่ในเซิร์ฟ C เนี่ยตรงนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาช่วงเดือนมกราคมนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการ์ดฟ้าก่อนละกันนะครับผมการ์ดฟ้าจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ใบนั่นเองนะครับผมใบแรกเนี่ยจะเป็นการ์ดในส่วนของเสื้อนะครับผมอ่าในส่วนของเกราะนะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะเพิ่ม Final P Damage Reduction นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็หมายความว่าโดนกายภาพเบาลงนะครับผมอ่ะไอ้บรรทัดข้างล่างที่ยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายทีเดียวนะครับผมอ่ะแล้วก็เป็นการ์ดพิเศษนะครับสามารถใส่ได้ทุกช่องเลยนะครับการ์ดผ้าคลุมนะครับก็จะเป็นการ์ด Final M Damage Reduction นะครับก็ลด Damage เวทที่ได้รับนั่นเองนะครับเป็นการ์ดพิเศษเช่นเดียวกันนะครับการ์ดรองเท้านะครับก็จะเป็น Final P Damage Reduct แล้วก็ Final M Damage Reduct นะครับอย่างละ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะแล้วก็การ์ดประดับนะครับก็จะเป็นการ์ด P Attack บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M Attack บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกใบทั้งสี่ใบเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการ์ดพิเศษหมดเลยสามารถใส่ช่องไหนก็ได้นะครับแล้วตรงนี้แหละครับความสามารถตรงนี้เนี่ยทั้งสี่ใบเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือเมื่อเราสวมใส่การ์ดฟ้าทั้งหมดสี่ใบตรงนี้นะครับเวลาเราตีปกติหรือ skill เนี่ยจะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ buff ตี monster แรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิซึ่ง skill ตรงนี้เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าการ์ดฟ้าเซตนี้ของ Ultraman เนี่ยเหมาะสำหรับการฟาร์ม monster เป็นหลักนะครับเวลาคุณไปฟาร์มเนี่ยคุณก็จะตีได้แรงขึ้น ถามว่ามันเปลืองสล็อตไหมนะครับถ้าเกิดว่าแบบต้องไปเบียดเบียนการ์ดสล็อตอื่นๆเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามันโอเคตรงที่ว่ามันเป็นการ์ดชุดเกราะการ์ดผ้าคลุมแล้วก็การ์ดรองเท้าไงส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการ์ดที่เป็นการ์ดเลือดการ์ดป้องกันอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วพวกการ์ดหลักๆการ์ดเลือดเงี้ยเราก็จะไปใส่ในเซต เค วี เอ็ม หรือเซตล่าบอสอะไรอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ใส่ทับกับเซตฟาร์มเนาะก็เลยคิดว่าโอเคแล้วก็การ์ดประดับเนี่ยก็อาจจะต้องยอมใส่ไปสักใบหนึ่งเข้าใจว่าบางคนอาจจะใส่ธาตุนะแต่ตรงนี้มันก็ได้ P Attack สิบแปด M Attack สิบแปด นะแล้วก็บวกกับว่าได้ตีมอนแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็อาจจะต้องลอง test ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดฟ้าเนาะโอเคทีนี้มาดูการ์ดบอสนะครับการ์ดบอสก็จะมีสี่ใบเช่นเดียวกันนะครับการ์ดใบแรกการ์ดชุดเกราะนะครับก็คล้ายๆกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Final P Damage Reduction ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็โดน damage กายภาพเบาลงเป็นการ์ดพิเศษนะครับ การ์ดผ้าคลุมเหมือนกันเลยนะครับ Final M Damage Reduction นะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลด damage เวทที่ได้รับนะครับเป็นการ์ดพิเศษนะ การ์ดอาวุธนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตีขนาดกลางและขนาดเล็กแรงขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการ์ดพิเศษเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การ์ดหัวนะครับก็จะเป็นดูดเลือดกายภาพและดูดเลือดเวทอย่างละ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเป็นการ์ดพิเศษแล้วความสามารถของสี่ใบนี้เมื่อใส่พร้อมกันเนี่ยคือได้อะไรครับเมื่อใส่พร้อมกันนะเวลาเราตีปกติหรือว่าใช้ skill มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ buff ตี เอ็ม วี พี มินิแล้วก็บอสเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเป็นเวลา สิบ วิ cooldown ยี่สิบ วินั่นเองนะก็ใส่ครบเซตนี้ตีบอสแรงขึ้นเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าแล้วก็มันจะเป็น buff เนาะไม่ได้แบบตีแรงตลอดเหมือนเป็นเซตฟ้าอย่างนั้นแต่ว่าก็จะเป็น buff เป็นช่วงเวลา สิบ วิแล้วก็ cooldown ยี่สิบ วิอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับโดยรวมสรุปง่ายๆก็คือการ์ดฟ้าเนี่ยจะเป็นการ์ดที่ใส่เป็นเซตเพื่อเอาไปฟาร์ม monster ทั่วๆไปส่วนการ์ดทองเนี่ยใส่เป็นเซตเพื่อเอาไปใส่ตีบอสนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมในเรื่องของการฝากการ์ดนะครับว่าเฮ้ยมันได้อะไรบางคนอาจจะแบบเอ้ยเฉยๆว่าแม่ง reduct อะไรแบบไม่น่าสนใจเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะมาดูเรื่องของฝากการ์ดนะครับ สำหรับการฝากการ์ดเนี่ยมันจะได้ค่าที่โจมตี monster ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะครับแรงขึ้นอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ นะแปดแต้มได้ สามจุดห้า สิบสอง ได้อีก สี่ สิบหก ได้อีก สี่จุดห้า ยี่สิบ ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเรื่องของการฝากการ์ดนั่นเองนะครับส่วนวิธีการได้รับล่ะอ่าวิธีการได้รับมันยากไหมเห็นผมบอกว่าต้องมีสี่ใบอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับวิธีการได้รับเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสายฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะรับได้ถ้าเกิดคุณมีโอดินที่เยอะพอนะครับเพราะว่าเจ้าเหรียญตัวนี้ที่แลกได้นะครับมันก็จะสามารถแลกได้จาก การใช้โอดินการทำ quest การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับในส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะมีให้แลกได้อีกสามครั้งเนี่ยแค่หน้าแรกตรงนี้มันก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่ใบแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะหายากหรือเปล่าอ่ะแต่เพิ่งตัดสินใจไปนะครับเพราะว่ามันจะมีตรงนี้อีกนะครับ มันจะมีเรื่องของ pass นะ คล้ายๆกับตอนไททันนะครับ ที่เลเวลแปดสิบเนี่ย คุณก็จะได้การ์ดฟ้าอีกหนึ่งใบนะครับ ตรงนี้นะอ่าก็จะมีการ์ดฟ้าอีกหนึ่งใบ ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้หนึ่งใบตรงนี้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีได้จากกาชาด้วยครับ กาชาตรงนี้นะ นี่นะครับ ในส่วนของกาชาตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกการ์ดฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าถ้าเราเปิดปลดเนี่ยเราก็สามารถที่จะ reset แล้วก็สามารถที่จะ มาสุ่มหาพวกการ์ดพวกนี้ได้อีกนะครับ โอกาสมันอาจจะน้อยแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือน limit นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้แถว D ครบหมดแล้วเนี่ย มันก็จะไปต่อแถวอื่นได้ หรือว่าสุ่มถ้าโชคดีเราอาจจะสุ่มทีเดียวได้เลย ก็เป็นไปได้ แล้วถามว่าไอ้ตั๋วนี้หายังไงใช่ไหมครับ ตั๋วนี้เนี่ยถ้าเราดองโอดินไว้เยอะๆ แล้วเราเผาโอดินได้เหรียญมาเนี่ย เราก็สามารถเอาเหรียญเนี่ยไปแลกตั๋วได้ถึง เก้าสิบ ครั้งเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสุ่มตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย สี่ใบก็คิดว่าสำหรับสายฟรีหรือสายงบน้อยจริงๆ การ์ดฟ้าก็อาจจะพอเป็นไปได้ถ้าเกิดคุณมีโอดินที่เยอะมากนะครับ แล้วกิจกรรมของ ultraman เนี่ยมันอยู่ช่วงเวลา หนึ่ง เดือนเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเจาะลึกกิจกรรมของ ultraman ให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ คลิปนี้ผมขอเน้นเป็นเรื่องของการ์ดเป็นหลักเลยแล้วกันนะว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยความสามารถมันยังไงบ้างนะครับ โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการ์ด ultraman นั่นเองนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับว่าเฮ้ยมันน่าสนใจหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยฉันเอาไปรอยายบะดีกว่า หรือว่ายังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้นะ แต่สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Channel ของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ